ดิมือ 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 ไม่ใช่ว่าเหม่อแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนดิมือเป็นอะไรสักอย่างนะตอนเนี้ย แปลกๆ ไปเลยนะ ดิมือ ดิมือ เฮ้ย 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 นี่ เรียกพายุ เฮ้ย ดิมือ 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 ใจเย็น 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 ดิมือ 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 ค่อยๆ คุยกันก่อน ดิมือ ค่อยๆ คุยกันก่อน เฮ้ย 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 สวัสดีครับผม สวัสดีนะลุงป้าน้า แล้วก็ PFC ที่น่ารักเนี่ย ทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆ นะ ก็สำหรับวันนี้พี่ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ด้าพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่ๆ นะ ก็พี่ๆ ครับ สำหรับวันนี้พี่ๆ ผมเนี่ยได้ เขาเรียกว่าอะไร ติดไอ้นี่มาพี่ๆ เนี่ย ของสิ่งเนี่ยที่ดิมือเนี่ย ตอนนั้นนี่เขากระวนกระวายด้วยพี่ๆ เมื่อ 2 วันที่แล้วเขาเนี่ย ของสองสิ่งเนี่ย เห็นไหม มีเหล็กไหลแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ของสองสิ่งเนี่ยนะ ผมเนี่ยจะเอากลับไปคืนให้กับน้องดิมือ แล้วก็ เพราะ โอ้ย เหมือนฟ้าจะร้องด้วยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยลืมเหมือนว่าทำตัวไม่ถูกอะพี่ๆ เหมือนกลัว เขาเลยฝากผมไว้ ผมเก็บแล้วผมก็ลืมให้เขา ผมก็เลยวันเนี้ย ผมก็เลยจะเดินทางเนี่ย เอามาให้น้องดิมือนะพี่ๆ นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกันแล้วพี่ๆ ก่อนที่เราจะไปฝาก PFC ช่วยกันคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆ ไม่ให้ผมมีอันตรายนะ ไปกันเลย โอเคนะครับพี่ๆตอนนี้ผมได้อยู่ยังสายน้ำยังหน้าเมืองลับแลแล้วนะพี่ๆนะซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าสายน้ำเนี่ยขุ่นมากๆเลยนะพี่ๆ FC แล้วก็ลูกมะเดื่อเนี่ยเริ่มกลับมาขึ้นอีกแล้วนะหลังจากที่ได้ห่างหายไปเลยอ่ะ ตอนนี้ลูกมะเดื่อเริ่มกลับมาขึ้นอีกแล้ว อันนี้ก็ขึ้นลูกแบบนี้อยู่นะลูกเขียวๆอยู่แค่ขึ้นลูกเขียวๆเนี่ยแมลงก็เล่นจนไม่รู้จะเล่นยังไงละ สวยอยู่นะมะเดื่อป่านะพี่ๆนะ มะเดื่อป่า สวยมาก อันนี้น้ำขุ่นๆไม่รู้ว่าฝนเนี่ย ได้ตกอยู่หรือเปล่านะพี่ๆ ตอนนี้เหมือนผมได้เจอกับน้องที่มืออยู่นู่นนะพี่ๆเห็นไหม นู่นอ่ะ พอดีเลยผมจะมาหาดิมือแล้วผมได้เจอดิมือ ใช่เปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเห็นว่าเป็นผู้หญิงไง ผมก็หวังว่าเป็นดิมือแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปหานางกันเลยดีกว่าเนาะ ระหว่างเดินนี่ก็ให้ชมบรรยากาศกันด้วยนะพี่ๆเนาะ ชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆ ฟ้าฝนแม่ง วันนี้ทำไมมันร้องดังแท้ล่ะพี่ มันฝนจะตกอีกแล้วเลยอ่ะ นู่นน่ะน้องที่มือของเรา เจอยัง ใช่ไหม ดิมือ ใช่ไหม เฮ้ย แกก็ได้ยินเรานะทำไมแกไม่ขานรับวะ ดิมือ แกก็ได้ยินนะทำไมแกไม่ขานรับเรา แกก็หันมานะพี่ๆ โอ้ใช่แน่นอนนะใช่น้องดิมือแน่นอนนะ โอ้ย ใช่ดิมือแน่นอน เป็นอะไรเอาดิมือไม่ขานรับเราเนี่ย ดิมือ ดิมือ ดิมือมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ดิมือ ดิมือ ได้ยินพี่ไหมเนี่ยดิมือ ดิมือ อะไรของดิมือวะ ดิมือ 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 ดิมือได้ยินพี่ไหม ดิมือไม่ได้ยินเราหรือเปล่าวะ ดิมือ นี่พี่มาใกล้ขนาดนี้ยังไม่ได้ยินเหรอดิมือ ดิมือ นางดิมือ เออดิมือเป็นไรไม่ได้ยินเราวะ เฮ้ย ทำไมแกแปลกๆไปวะดิมือเนี่ย มึงเป็นไรไปวะ ทำไมแกดูแปลกๆไปอ่ะพี่ ผมมองก็ดิมือ ไม่เรียกก็ไม่ขานหรอก ที่ผมจะเข้าไปสะกิดดิมือหน่อย รู้สึกว่า แกเหม่ออะไรหรือเปล่าวะ ดิมือ หนูเหม่ออะไรหรือเปล่าเนี่ย ดิมือ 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 ไม่ใช่ว่าเหม่อแล้วตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนดิมือเป็นอะไรสักอย่างนะตอนนี้ แปลกๆไปเลยนะ ดิมือ ดิมือ เฮ้ย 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 เฮ้ยนี่เรียกพายุ เฮ้ย ดิมือดิมือ ดิมือดิมือดิมือใจเย็นใจเย็นใจเย็น ดิมือ ดิมือดิมือค่อยๆคุยกันก่อน ดิมือค่อยๆคุยกันก่อน เฮ้ย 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 ดิมือเป็นอะไร ดิมือ กล้วยกี่เด้อ เฮ้ย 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 ดิมือแกเป็นอะไรไปวะเนี่ย โยนก้อนหินใส่ผมอย่างเดียวเลยนะพี่ๆ ดิมือ ดิมือ ใจเย็นก่อนดิ ดิมือใจเย็นก่อนดิ เฮ้ย เฮ้ย ดิมือ ค่อยๆ คุยกันก่อน โอ้ย ดิมือ ใจเย็นก่อน เป็นไร ดิมือ เฮ้ย ดิมือเป็นอะไร โอ้โห เกือบจะโดนเลย เฮ้ย พอแล้ว พอแล้ว ดิมือ ดิมือ มือเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้การละ แกไม่ยอมคุยกับผมเลยพี่ๆ เอาหินโยนใส่ผมอย่างเดียวเลยอะ ไม่ปกติ เฮ้ย เฮ้ย นี่มึงไม่ปกติ จะเข้ายังไงดีวะเนี่ย ดิมือเป็นอะไรไปเนี่ย พี่มาดีๆ พี่ไม่ได้มาทำร้ายหนู ดิมือ ดิมือเป็นอะไรไป สายตาแกว่างเปล่ามากเลยอะ เป็นไรวะ ดิมือ ค่อยๆ คุยกันก่อนก็ได้ เอ้ย ค่อยคุยกันก่อนก็ได้ดิมือ เฮ้ย แกเป็นอะไรไปหรือเปล่าวะเนี่ย ตัวอะไรเข้าสิงร่างหรือเปล่าวะ พูดไม่รู้เรื่อง โอ้ย พูดไม่จาไม่คุยอะไรกัน เอ้ย เกือบโดนเลย ผมว่าไม่ใช่ดิมือแล้วมันต้องมีอะไร เขาสิงร่างของดิมือแน่ๆพี่ตอนนี้มันไม่ใช่ดิมือแล้วอะ ดูสายตาแกแบบว่าว่างเปล่ามากเลยอะ เฮ้ยแกเป็นอะไรของแกวะดิมือแม่ง เป็นไรวะ ดิมือเนี่ยเป็นอะไร ฮะ เฮ้ย ไม่ได้เลยพี่ต้องผมต้องใช้ของสมอง ไม่ใช่ดิมือแล้วว่ะพี่ เหมือนดิมือโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่เนี่ย เหมือนแกโดนสะกดวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่สะกดวิญญาณนะสะกดจิตอะ ไม่งั้นแกไม่ร้องหรอกพี่ เชิญหลวงพ่อไปหน่อยร้องเลยอะ ไม่ใช่ดิมือจริงๆด้วยนะพี่ๆนะ เฮ้ย ดิมือแกโดนอะไรวะเนี่ย ว่าอยู่ทำไมมันแปลกๆไปวะดิมือ ทำไมวันนี้ดิมือแปลกๆวะ ไม่คุยอะไรกับผมเลยนะพี่ๆ ดิมือ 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 ไหวเปล่าไหวเปล่าไหวเปล่า ไหวเปล่า เฮ้ยดิมือร้องให้ทำไม
ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงได้
ข้าก็ไม่รู้หรอกดิมือ เมื่อกี้พี่มาเจอหนูนั่งอยู่ตรงนี้ ตกใจหมดเลยพูดด้วยแต่หนูไม่พูดอะไรด้วยเลยอ่ะพี่ก็งงหมดเลยอ่ะ หนูไปโดนอะไรมา ฮะ ดิมือ
ข้าไม่รู้
แล้วหนูมันจำได้ไหมว่ามานั่งทำอะไรตรงนี้เอางี้ก่อนจำได้ไหมว่ามานั่งทำอะไร
ข้าจำไม่ได้
ฮะ
ข้าจำไม่ได้
เอาอย่างนี้ดีกว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ดิมันมานั่งที่ดิมือมานั่งตรงนี้เนี่ยมานั่งทำอะไรก่อนพอจะจำได้ไหม
ข้าจำไม่ได้
จำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ข้าจำอะไรไม่ได้
ก่อนที่จะจำอะไรไม่ได้เนี่ยเห็นใครบ้างไหมสักคนหนึ่งอะ ทำอะไรใส่ดิมือบ้างไหม จำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
ผมสันนิษฐานนะพี่ๆนะว่าดิมือเนี่ยต้องโดนสะกด จิตหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละไม่งั้นเนี่ยดิมือคงไม่เป็นแบบที่เราเห็นอยู่นะไม่เป็นแบบที่เราเห็นอยู่เนี่ยที่ว่าจำอะไรไม่ได้เลยอะ ไม่เป็นไรช่างมัน ดิมือจำวันนั้นได้ไหม ที่ดิมือโดนไอ้โจรป่าทำร้ายอะ
ได้
นั่นแหละเนี่ยที่ดิมือลืมไว้ที่พี่เนี่ยจำได้ปะเหล็กไหลแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ได้
สองอย่างนี่นะ พี่เอามาคืนที่มือเอา เก็บไว้ดีๆล่ะอย่าให้ใครเห็นอีกนะเก็บไว้ในกระเป๋าเลยดิมืออย่าให้ใครเห็น โอเคยัง นี่กี่นิ้วนี่กี่นิ้ว
1
นี่กี่นิ้ว
2
นี่กี่นิ้ว
5
อ๋อโอเคแล้วนะ แล้วท่านสิทธิ์ล่ะ ท่านสิทธิ์ล่ะ
ข้ามานั่งรอท่านศิษย์กลับมาอยู่ แต่ท่านยังไม่โผล่มาเลย
เอ้า เมื่อกี้บอกจำไม่ได้อันนี้คือจำได้แล้วใช่ไหม
ใช่
อ๋อ คือที่มือเนี่ยมานั่งรอท่านสิทธิ์เนาะ ก็คิดว่ามาทำอะไรนะ มานั่งรอท่านสิทธิ์ตรงนี้
ใช่
แต่ว่าที่มือไม่ได้เจอใครนะยืนยันพี่ 100% ไหมหรือว่าเจอหรือไม่เจอเอาดีๆ
ไม่เจอ
ไม่เจอใครนะ
ไม่เจอ
ตอนแรกพี่เดินเข้ามาเนี่ยดิมือนั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็พี่สะกิดดิมือแต่ว่าดิมือ ไม่คุยไม่อะไรกับพี่เลยพี่ก็ตกใจหมด คิดว่าดิมือเนี่ยเป็นอะไรแล้วเป็นอย่างที่พี่สันนิษฐานไปด้วย โอ้ดิมือผลักพี่ล้มลงไปดิมือดีว่าเอาหินเฟี้ยงพี่ดีไม่โดน ถ้าโดนเนี่ยรู้เรื่องเลยอ่ะดีว่าก้อนเล็กด้วย รีบหลบรีบหนีเลยอ่ะ ท่านศิษย์ยังไม่มาอีกเหรอ มันจะมืดแล้วน่ะ แล้วแกไปไหน
ข้าก็ไม่รู้ ข้าก็รอท่านศิษย์กลับมาอยู่ แต่ข้าก็ไม่รู้ท่านศิษย์ไปไหน
กลับเมืองบาดาลหรือเปล่าเนี่ย ฮะ
ข้าไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ใช่
เออเว้ย ดีนะ ไปไหนไม่บอกอะไรเลยอะ ไม่บอกอะไรดิมืดเลยนะท่านศิษย์เนี่ย นับวันนิสัยเริ่มแย่ขึ้นแล้วท่านศิษย์เนี่ย เออ ดี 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 แล้วท่านศิษย์แกไม่ได้มีอะไรอย่างอื่นใช่ไหม
ใช่
เหมือนฝนจะตกเลยนะดิมืด ฟ้าร้องฝนเหมือนฝนจะตกเลย ยังจะรอท่านศิษย์อีกเหรอ
ข้าว่าอีกสักพักเดี๋ยวข้าก็กลับ
กลับเถอะดิมืด ดีพี่มาทันเนี่ย ดิมืดโดนสะกดจิตอยู่นะ ต้องมีใครที่แอบมองดิมืดอยู่แน่ๆเนี่ย พี่คิดไว้นะ ต้องมีคนที่แอบมองดิมืดอยู่แน่ๆเนี่ย ทำของใส่ดิมืดเนี่ย แบบนี้เนี่ย พี่ว่ามันไม่ดีเลยนะ
ด้า ข้าขอตัวกลับก่อนนะ
เออ รีบกลับอะดีแล้วดิมืด
ด้า ขอบใจมากนะ เดี๋ยวข้ากลับแล้ว
เออ กลับอะดีแล้ว อันตราย ค่อยๆเดินนะดิมืด โอ้ ดิมืดเนี่ยอันตรายเนี่ย อันตรายมากๆเลยนะ เจอเหตุการณ์แบบเนี้ย เหงื่อผมแตกเลยพี่ๆ เหงื่อแตกเลย คือรีบแบบรีบจะจัดละ รีบแบบว่า รีบสุดๆ รีบหนีสุดๆเลยพี่ๆ เสียวดิมืดโยนหินโดนผมมากๆเลยอะตอนเนี้ย คือแบบว่ากลิ้งตัวหลบแทบแบบว่าเกือบไม่ทันเหมือนกัน มันไม่ทันก็มีหัวแตกอะ ผมบอกเลยนะ <laughs> โอ้ย เหงื่อแตกเลย โอ้ ผมว่าแล้วทำไมไม่คุงไม่ขานอะไรผมเลยอะ ผมว่าทำไมแกไม่ปกติเลยดิมืด เรียบร้อย ใช่จริงๆด้วย โอเค ช่างมันเถอะนะพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยวผมให้ของคืนดิมืดเสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับผม ไว้พบกันใหม่นะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้ผมทำภารกิจผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ